สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยา ชาแนล เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับ
โอเคเสียบไปแล้ว
เช็คเช็ค
แสงทองฟินแลนด์
แต่ว่าทำครับสัญญาณไม่ดี
เปล่าแสงทอง อลังการงานสร้างพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยา Family แฟนเพจทุกทุกท่านเลยนะครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะผมอ่า เนี่ยครับผมเป็นระบบระเบียบนะครับผมป้องกันด้วยนะครับผมโควิดนะฮะระยะห่างนะครับผมพี่น้อง น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มก่อนไร้จริงครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับ เมียหอยได้ขายบัตรพี่น้องหมดเลย นะครับเมียหอยได้ขายบัตร บรรยากาศนะครับบรรยากาศ
ครับผม
สวัสดีคนดูสิบเจ็ดคนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับ
มันทำ
ป้าป้า
มันลำ
นมไว้ก่อน
แมสขอได้ไหมครับท่าน
ล็อกไปแล้วครับผม
ขอแมสได้ท่านไหมครับ
โอเคมันลำนะครับผม
ขอบคุณครับ สวัสดีคนดูห้าสิบแปดท่านนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
เอาสายเข้าเสียบ
แสดงกี่โมงครับเริ่มประมาณทุ่มหนึ่งพี่น้องตอนนี้ยังตอนนี้ก็ยังไม่ได้แล้วอยู่
เอา คีย์บอร์ดเสียบ
ใช่ใช่นะ
สุดตอนบล็อกอยู่อ่ามอง
โอ้ทีมงานทีมงาน
นี่ครับมองจอครับมองมองของหัวมือทางออก
ทีมงานขาย
โอเค
ทีมงานขายตั๋วครับผม
อ่าโอเค
ทีมงานขายตั๋วนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วย สวัสดีค่ะยังลูก สวัสดีคนดูเจ็ดสิบเอ็ดท่านมีร้านค้าด้วยเหรอคะ <coughs> มีครับพี่น้องใช้แล้วครับขอบคุณครับ
สิบสี่
เอ้ย สวัสดีค่ะน้องมากกี้คนสวยสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีคนดูเจ็บสองท่านนะครับพี่น้อง นะฮะพา
เอาคีย์บอร์ดสอง
พาชมพาชม มีร้านค้าด้วยนะครับพี่น้องนะฮะ ร้านค้าข้างในก็มีข้างนอกก็มีนะครับแล้วแต่ประมูลได้หรือยังไงประมาณนี้นะครับข้างในก็น่าจะแพงกว่าเนาะ
ที่ Two one
ตอนนี้กำลัง sound check sound check อยู่นะครับผม
คีย์บอร์ด
sound check
อาจารย์สังเสียบสายอะไรสุดพวกเนี่ยสอง สิบ สิบเท่าไหร่
กำลัง sound check อยู่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไปเจ็ดท่านแล้วครับผมดันได้ถึงร้อยสองร้อยด้วยนะครับ
สองสิบสองสิบเอ็ดถึงสิบสอง สองสิบเอ็ดสิบสองเลย อยู่สิบเจ็ดบอก อ่ะเดี๋ยวนี้อาจารย์ที่บอร์ดสองก่อน
เอฟ ซีจากศรีสะเกษจ้าขอบคุณครับสวัสดีคนดูเก้าสิบสี่ท่านนะครับ
วันที่รอคอย ให้เขาเป็นคนสุดท้าย
อะอะไรนะ
แม่จะไปขายบัตรอันมันกระเป๋านะ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยังลูกสวัสดีค่ะยัง
ช่องน้องผมไม่เป็นค่ะ
จ้า
ทุกอย่างนะคะในช่องนั้น
อะไรลูกอะไรอย่าวิ่งอย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งลูกอย่าวิ่ง
คีย์บอร์ดเนี่ยเอาไล่ให้คนหนึ่งเดี๋ยวสองเลย
สวัสดีคนดูยังลูกสวัสดีค่ะยังมากกี้มากกี้
อ่าโอเคเป็นชีล็อกไว้อ่ะเล่นเลยครับผมมอนิเตอร์โอเคครับผม
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะแล้ว สวัสดีค่ะคนสวยโอ้ย สวยมากเลยวันนี้
ขอบคุณทีมงานอาจารย์นักดนตรี
นี่ สวัสดีคนดูร้อยห้าคนนะครับ
ใบปอรัตยามากครับผม ยังเปิดอีก
เบรกก่อน เบรกเบรก
ยังเบียดโอ้ยยังเบียด
บรรยากาศพี่น้องสวัสดีค่ะไอโอ๊ต
เข้าคลิปได้ไงนักดนตรีโอ้
อยากไปมาก
เอออาจารย์กล้องเบียดได้ครับ
มือมิก
แต่รอในกลุ่มแล้วจ้าพร้อมเดา
เอาเลยครับเรียนเลย
ในเวทีโอเคครับผมพี่น้อง
สักสิบผลงานเพลงนะครับ
เดากัน จัดเต็มพี่น้องผมแนะนำว่าให้ต่อเขาทีวีไงอยู่บ้านเครื่องเสียงอยู่บ้านนะครับแล้วก็จวดเลยนะฮะเต้นนานด้วยกันเลยแหละ แล้วก็อีหยังมากึมๆจะหน่อยพี่น้องโอ้ยแจ๋วครับ เอฟ ซี มาหลายบ่ค่ะน่าจะมาเยอะนะครับ เอฟ ซี ทางอุบลทางอะไรอยู่ใกล้ๆให้เดียวกับมาใส่กำลังใจ หลายเพื่อนครับพี่น้องครับทั้งซื้อตั๋วแบบ ทั้งซื้อตั๋วแบบอ่า ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ ซื้อบัตรอ่ะซื้อตั๋วนี่เอไล่สดแล้วกับเพิ่นกับเพิ่นกับมาพี่นะบ่น้ำใจเป็นว่ามันมาซื้อตั๋วเขาอีกก็มีกันนะพี่น้อง อยากไปเจอน้องมากกี้จังเลยมากครับพี่น้องครับมาครับ เด็กๆไปวิ่งเล่นแล้ว นะครับเด็กๆไปวิ่งแล้วแล้วก็มีทีมงานที่พี่เขาอ่ะจากสาธารณสุขอะไรนะลูก
ว่า โอเคครับเดี๋ยวผมก็ไปไปด้วยเดี๋ยวพี่จะไปคิดให้
เอาอะไรเอาอะไรซื้อดิ หนูเอาอะไร
คุณพ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่ะเก้าสิบ
คนเยอะบอตอนนี้ยังไม่เยอะนะครับ
คุณพี่ไปต่อแป๊บหนึ่งครับ
ดึกๆน่าจะเยอะพี่น้องครับ
อุ้ยคุณพี่ไปต่อ
ดึกๆน่าจะเยอะนะครับผม
กับน้องสายันครับ
เอาอะไรลูกอะไร ขนมคือว่าเจียวขนมวะ
ลองเสียบไม่เลยครับ
เช็คเช็คเช็ค
ทางพุ่นฝนตกว่าจ้าทางนนทบุรีฝนตกตกพี่น้องตกครับอุบลฝนตกแล้วจ้า
one two หนึ่งสองสาม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่แล้วนะคะ
มันมาจากอุบลแหละพี่น้องฝน เอาลูกเอาหยิบหยิบ
เดี๋ยวขออนุญาต check sound ก่อนสักครู่นะคะ
หยิบ เอาอะไร
อาเตรียมสาวไปตตีและกาเดาถาจะข้าวค่ะแป๊บหนึ่งค่ะได้เดาแท้แน่นอนมานี่
เอาหยิบเลยหยิบ เอาเอาไหนอีก
อากินให้อิ่มน้ำสำราญนะคะจะได้รีบย่อย
เอาหยิบหยิบเอาไหนเอาเอาเย็นเย็นไหม
เพราะว่าถ้ากินแล้วมาเด้าเลยอาจจะห้ามได้นะคะ
นู่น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 เย็นเย็น หน้างานขาย หน้างานขายเท่าไหร่ครับหน้างานขาย น่าจะร้อยยี่สิบหรือว่าร้อยหนึ่งเนี่ยพี่น้องผมไม่ได้ถามเงินเนี่ยผมเหรอขายบัตร ผมไม่ได้ถามเงิน <laughs> สวัสดีคนดูร้อยแปดใส่เสื้อแขนยาวรอก่อนนะน้องมากกี้สวัสดีค่ะยังลูก โอ้ยเห็นกินบักพลังเลยคุณพ่อใจดีขอบคุณครับเจ้าบ่าวครับผม เอาอะไรลูกเอาให้ครบ เอาเอาอะไรอีกเลย กินว่าเป็นกินว่าเป็นเนี่ยเอากินว่าเป็นแตงโมไม่เอา สวัสดีจ้าสวัสดีคุณหลิวหลิวด้วยครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี อยู่เมืองนอกด้วยนะครับพี่น้อง ไปอยากมากกับบินด่วนเด้อพี่น้องเด้อ อุดรกระตกจ้าเอาอุดรกระตกกว่าบัน ไหนไหน เอาอะไรบ้าง คิดบ่ครับเจ้าแล้ว
ห้าสิบห้าบาท
อุดรก็ตกจ้าอยู่ดีกระตกพี่น้องกำลัง ห้องกระเซ้าตกหันนี่แหละ อันนี้ประมุ่นเจ้าบ่าวไปข้างในข้างใน
ราคาสามหมื่นห้า
อ๋อครับครับกสิได้ขายดีก็หน่อยอยู่หรอก
โอเคสี่ล้าน
งานครับผม ชลบุรีฝนตกจ้าโอ้ยไปตกมังอื่นเราพี่น้องเงี้ยมาตกนี่ก็พอ
ไปแล้วล่ะเนาะ
<laughs> ไปละ อยู่แถวยโสหนาวไหมครับโอ้ยกำลังเย็นๆพี่น้องยังไม่หนาวเท่าไหร่ครับ ทีมงานอาจจะมาแล้วนะ ทีมงานจากสาธารณสุขมาเช็ควัคซีนด้วยนะครับใครยังไม่ฉีดวัคซีนก็ ไหวข่าวบอกหรือยังไงก็ไม่แน่ใจสวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านเลยครับผม กำลัง sound check sound check เฮ้ย ทุบเข้ามาได้ไงวะ ไอ้ทุบมันเข้ามาได้ไงนี่มึงซื้อบัตรหรือยังนี่ทุบซื้อบัตรหรือยัง ทุบ ทุบซื้อบัตรหรือยัง น้องมากกี้น่ารักขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้วพี่น้องได้ขนมไปแล้ว นะครับผม พี่ๆจากกรมสาธารณสุขแล้วก็พี่ๆอปพลนะครับผมพี่น้องทางบ้านเราอปพลก็มาแล้วผม จันทบุรีตกแต่ตอนบ่ายฮอดคำเจ้าขอบคุณครับน่าจะ พายุเข้าบ่พี่น้องผมคือบ่ฮู้เรื่องฮู้เล่าหยัง พายุเข้าหรือหยังแหละครับว่าแน่ใจนะครับ ตอนนี้กำลัง sound check ครับ sound check ใบปอพี่น้องใบปอ
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน หากินบนความอดทนที่คนบางมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าโอตา
กำลัง sound check ครับผม โอเคพี่น้องสำหรับไลฟ์นี้ก็ลงไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไงไลฟ์ให้ดูอีกนะครับพี่น้องครับเจอกันไหมครับผม